ก็คือคนที่เป็นศิลปินเนี่ยซึ่งจะมีศิลปินดูอยู่เยอะผมผมเชื่ออย่างนั้น แล้วก็ถึงแม้จะไม่ใช่ศิลปินก็ก็ก็มีประโยชน์ เพราะว่า อ่าจะได้จะมีความเข้าใจว่าศิลปินเนี่ยนะครับ หรือคนที่เป็นออกแนวเนี้ย จะมีความทุกข์มากกว่าคนอื่น เพราะว่าจะไม่ได้ใช้สมองส่วนอ่ากลับมาเรื่องสมองนะ
ครับ
มันจะมีสมองเรามีหลายส่วน แต่ส่วนที่ผมอยากเน้นณตอนนี้เนี่ยคือสองส่วน prefrontal cortex นะครับ ซึ่งอยู่ด้านหน้าอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ด้านหน้า
ครับ
นะครับกับอันที่อยู่ข้างในลึกๆเลยฮะอยู่ตรงอยู่ตรงใกล้กับก้านสมองเนี่ยชื่อว่า amygdala นะครับซึ่งเกี่ยวกับห้องกับอารมณ์นะครับโดยโดยโดยตรง
อืม
ทีนี้เนี่ย prefrontal cortex เนี่ยเป็นส่วนที่ใช้เหตุผล rational นะครับซึ่งคนในชีวิตผมเนี่ยที่เป็นคนที่แบบเหมือนกับไม่ศิลปินหรือเป็นแบบ very แบบ rational คือแบบใช้ตรรกะใช้เหตุผลแบบสายแบบสายแบบวิศวะเลขมากๆเนี่ยผมบอกเลยว่าอันนี้แบบ